อะไร อะไรอีก
ไอ้หนัก
มาถึงบ้านแล้วครับคุณผู้ชมครับ ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงครึ่งครับ ขับไปขับมาครับขับรถ ว่าจะไปฉีดวัคซีนแต่ไม่ได้เตรียมเอกสารเลย ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บถามหมอหมอบอกว่า เอ่อคนต้องกลับไปเอาใบใบเกิดลูกก่อน พอดี
ซึ่งมันอยู่ไกลมาก
ซึ่งระยะ
ระยะทาง
ทางมันไกลไกลมากครับขับขับรถเป็นชั่วโมงกว่านู่นนะ ก็เลยขี้เกียจ ขี้เกียจกลับมา ก็เลยว่าวันที่เจ็ดนี้จะไปฉีดที่อนามัย
ไปตอนแรกตอนแรกถ้ารู้ว่าอนามัยเขาเขามียาฉีดให้ก็ไม่ไปหรอกโรงพยาบาลไกลมากเลย
อ่า อืม
อันนี้คือความพลาดของเรานะ
ก็ก็อยากจะ
อืม
ฝากคลิปนี้นะครับถึง พอพอพ่อแม่แม่เป็น คนมือ เขาเรียกว่าพ่อมือใหม่แม่มือใหม่นะครับ ก่อนจะ ไปโรงพยาบาลต้องเตรียมเอกสารทุกอย่างครับ
เข้าบ้าน ฮัลโหลโอ้ตื่นแล้วเหรอ ปะ
คุณผู้ชม <laughs> เอ๊ะนี่บ้านที่อยู่ทุกวันครับ เป็นบ้านเช่าไม่ใช่บ้านของตัวเองครับ
ร้อน ร้อนไหม
เช่าเดือนละ สองพันห้า สองพัน สองพันห้าครับ รวมค่าไฟก็หมดไปเยอะอยู่นะครับ
เฮ้ย ไอ้นะปิดน้ำมาคุยเลย ป้า
ปลาอะไรลูก
ไปตายอ่ะ
ปลาตายโอ้ปลา ปลาตาย
ออกมาโยสุดมาไป เออ
อืม
เอาใจ
อันนี้มัมมี่นะครับ
ทำงาน
<laughs>
ไม่เคยหาไม้จากบ้านยกโคอันไปที่ไปกันเลย
อันนี้มัมมี่ครับ
ไปไปเอาพัดลมมา
ดูมัมมี่ครับ มัมมี่เดินไปไหนมัมมี่
แล้ว
ดูมัมมี่หน่อยดิมัมมี่
หมดวอกับชุบมวย บ้านจ้านี่ก็บ้าน